หลังจากที่ผมได้นำเสนอปราสาทผีสิงที่อยู่ในเกม The Sims 2 ในคลิป 10 เรื่องลี้ลับที่อยู่ในเกม The Sims 2 ก็ได้มีผู้ชมให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้อีก โดยสถานที่แห่งนี้มีชื่อว่า House of Fallen Tree ซึ่งอยู่ในเมืองดาวน์ทาวน์ในภาคเสริมที่มีชื่อว่า Night Life วันนี้ผมจึงให้ดุกดุ๋ยเอาชีวิตรอดในคฤหาสน์ผีสิงแห่งนี้ โดยใช้เวลา 100 ชั่วโมง ดุกดุ๋ยจะสามารถเอาชีวิตรอดในคฤหาสน์แห่งนี้ได้หรือไม่ ดุกดุ๋ยจะพบกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติอะไรบ้าง ก็มาติดตามรับชมได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ที่หายจากการทำ YouTube ไปนาน เพราะช่วงนี้ผมค่อนข้างยุ่งกับงาน เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำคลิป แต่ผมก็สัญญาว่าจะทำคลิปออกมาอย่างน้อยเดือนละ2ครั้ง ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผม โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดซับ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา หรือเพื่อนๆสามารถสนับสนุนผมจากปุ่ม Super Thanks ก็ได้ เท่านี้ก็จะเป็นการให้กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไป เอาล่ะ เรามาเข้าสู่คลิปกันดีกว่า ตอนนี้ดุกดุ๋ยก็เดินทางมาถึงคฤหาสน์ House of Fallen Tree กันแล้ว โดยที่ดุกดุ๋ยมาถึงตอน 8 โมงเช้า มาถึงดุกดุ๋ยก็เข้าไปเล่นเปียโนก่อนเป็นลำดับแรก ผ่านไป 2 ชั่วโมง ตอนนี้คุณฮัมเบิลก็ได้นำของขวัญมาให้กับผมแล้ว และก็มีสมาชิกจากชมรมสวนสวยประจำท้องถิ่นเข้ามาทักทาย ผมจึงต้องต้อนรับเขา และเห็นว่าต้นไม้ในคฤหาสน์แห่งนี้ค่อนข้างดูดีใช้ได้ ผมจึงให้ดุกดุ๋ยขอสมัครสมาชิกชมรมสวนสวย เพื่อจะได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกในชมรมนี้ จากนั้นไม่นานก็มีสมาชิกคนอื่นเข้ามาตรวจสอบสวนของดุกดุ๋ยอย่างละเอียด และให้คะแนนสวนของดุกดุ๋ย พอถึงเที่ยงก็ผ่านไป4ชั่วโมงแล้ว ก็ได้มีเพื่อนบ้าน3คนมาเยี่ยม ผมจึงให้ดุกดุ๋ยไปต้อนรับเพื่อนบ้านเหล่านั้น พอถึงบ่าย2ผมก็ผ่านการตรวจของสมาชิกชมรมสวนสวย ผมจึงได้เข้าร่วมชมรมสวนสวยนี้ และผมเห็นว่ามีนักพยากรณ์มาเยี่ยม ผมจึงเข้าไปทักทาย เพื่อจะได้รู้ว่าที่แห่งนี้มีอะไรหรือไม่ ผมใช้เวลากับเพื่อนบ้านหลายชั่วโมง พอถึง1ทุ่มก็ผ่านไป 11 ชั่วโมงแล้ว ก็ได้มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่ชื่อว่ามีโดเพเดอร์สัน ชักชวนให้ดุกดุ๋ยไปทำงานในสายอาชีพนักผจญภัย ผมจึงรับข้อเสนอนี้ เพราะเป็นตำแหน่งที่เป็นระดับหัวหน้าเลย ตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำแล้ว ผมก็ยังใช้เวลาอยู่กับเพื่อนบ้านที่มาเยี่ยมอยู่จนเพื่อนบ้านเริ่มทยอยกันกลับบ้าน ผมจึงให้ดุกดุ๋ยไปกินอาหารตอนเวลา4ทุ่ม ซึ่งผ่านมา 16 ชั่วโมงแล้ว จากนั้นผมก็ให้ดุกดุ๋ยทำภารกิจส่วนตัว และเข้านอนตอนเวลาตี 2ซึ่งในคืนแรกก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกอย่างยังเรียบร้อยดี และดุกดุ๋ยก็ได้ผ่านคืนแรกไปอย่างปกติ ผ่านไป 24 ชั่วโมงแล้ว ดุกดุ๋ยตื่นนอนตอน 8 โมงเช้าของวันที่ 2 ผมเห็นว่าดุกดุ๋ยอยากพัฒนาทักษะด้านกลไก ผมจึงให้ดุกดุ๋ยไปอ่านหนังสือ พอตอนบ่ายโมง ผมก็ให้ดุกดุ๋ยไปไว้อาลัยหลุมศพทั้ง 3 อยู่ด้านหลังคฤหาสน์ ซึ่งมีหลุมของซาเวียลูอิส เกวนลูอิส และลิลลี่คอสโมคอส เกิดอะไรขึ้นกับทั้ง 3 คน และเพราะอะไรทั้ง 3 จึงต้องมาพบกับจุดจบแบบนี้ นั่นยังคงเป็นปริศนา พอผ่านไป 31 ชั่วโมง ผมก็ให้ดุกดุ๋ยทำอาหาร ถึงแม้ว่าจะไหม้ไปบ้าง แต่ก็กินได้ จากนั้นก็ให้ดุกดุ๋ยอ่านหนังสือ เพิ่มทักษะด้านกลไกต่อ ซึ่งวันนี้ดุกดุ๋ยก็ไม่ได้ไปทำงาน ผมจึงให้ดุกดุ๋ยอ่านหนังสือถึงเวลา 18 นาฬิกา จากนั้นผมก็ให้ดุกดุ๋ยทำภารกิจส่วนตัว ก่อนเข้านอน ผมให้ดุกดุ๋ยเข้านอนตอน 1 ทุ่ม ตอนนี้ก็ผ่านไป 35 ชั่วโมงแล้ว แต่พอถึงเวลา 3 ทุ่ม ก็ได้มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น อยู่ๆ ก็มีวิญญาณปรากฏตัวขึ้น ซึ่งปรากฏตัวออกมา 3 ตน ตามหลุมฝังศพ จากนั้นวิญญาณทั้ง 3 ก็ได้แสดงการมีอยู่ด้วยการทำให้หลุมศพลอย ซึ่งมีวิญญาณของซิมทั้ง 3 ดังนี้ 1. ลิลลี่คอสโมคอส เป็นซิมเพศหญิง ผมดำสั้น สีวิญญาณออกสีออกม่วงๆ ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตน่าจะมาจากการตกใจ 2. เกวนลูอิส เป็นซิมเพศหญิงผมสั้น และเป็นวัยรุ่น สีของวิญญาณเป็นสีแดง ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตคือการโดนไฟคลอก และ 3. ซาเวียลูอิส เป็นซิมเพศชาย วัยรุ่น ผมสีทอง สีของวิญญาณคือสีเหลือง ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตคือการโดนไฟช็อต โดยที่วิญญาณเหล่านี้ก็ยังคงวนเวียนอยู่รอบบ้าน พอถึงเวลา 4 ทุ่ม ดุกดุยก็ตื่น ผมจึงให้ดุกดุยอาบน้ำและกินข้าวก่อน และผมเห็นว่าวิญญาณเหล่านี้ดูเหมือนจะไม่พอใจกับดุกดุย ผมจึงให้ดุกดุยไปไว้อาลัยหลุมศพของทั้ง 3 คน แต่ดูเหมือนว่าทั้ง 3 ก็ยังไม่พอใจอีก ผมจึงให้ดุกดุยลองสื่อสารกับวิญญาณเหล่านั้น โดยการกระโดดเชือกข้างหลุมศพ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมจึงได้ให้ดุกดุยไปหาวิญญาณของเกวนลูอิส เพื่อเธออยากสื่อสารอะไรกับดุกดุย นั่นเหมือนทำให้เกวนไม่พอใจ เธอจึงได้หลอกดุกดุย ทำให้ดุกดุยปัสสาวะราด นั่นทำให้ดุกดุยต้องไปอาบน้ำและเข้านอน นี่อาจจะเป็นการลบหลู่เธอก็เป็นได้ พอใกล้จะ 7 โมงเช้าเหล่าวิญญาณก็พากันกลับลงหลุมศพ ดุกดุยกว่าจะผ่านคืนนี้ไปได้ก็เหนื่อยเอาเรื่อง และเช้าวันใหม่อันสดใสก็มาถึง ผ่านมา 47 ชั่วโมงแล้ว เข้าสู่วันที่ 3 วันนี้ดุกดุยตื่นตอน 9 โมงเช้า วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ตอนเช้ามีคนโทรศัพท์มาหา ซึ่งก็คือนักพยากรณ์ คุยกันจนถึงเที่ยง ก็เห็นว่าดุกดุยเริ่มหิว จึงให้ไปทำอาหารสำหรับกิน และผมเห็นว่าดุกดุยมีความปรารถนาในการเพิ่มทักษะทางด้านการแสดงออก ผมจึงซื้อกระจกเพื่อให้ดุกดุยฝึกฝนในการพูด และวันนี้ก็ยังคงเป็นวันหยุดของดุกดุยอีกด้วย ผมจึงให้ฝึกฝนจนถึง 4 โมงเย็น จากนั้นผมก็ให้ดุกดุยไปทำอาหารสำหรับมื้อค่ำ เมื่อกินอาหารเสร็จและกำลังจะนำขยะไปทิ้ง ดุกดุยก็ได้เจอกับเพื่อนบ้าน ผมจึงให้ดุกดุยเข้าไปทักทาย และเล่นขว้างลูกบอลจนถึงตอนกลางคืน พอ 2 ทุ่ม ผมก็ให้ดุกดุยไปอาบน้ำและเตรียมตัวเข้านอน และคาดหวังว่าคืนนี้จะไม่พบกับสิ่งใด พอถึงเวลา5ทุ่มผมได้พบกับวิญญาณหนึ่งตน ซึ่งนั่นก็คือวิญญาณของเกวนลูอิสที่ได้หลอกดุกดุยเมื่อคืนนี้ แต่เมื่อลองสังเกตดูดีๆ เธอได้คิดถึงผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะคือผมทอง หยิกยาว และเธอก็สวมแว่น เธอคงไม่พอใจอะไรบางอย่างกับซิมคนนี้ก่อนเสียชีวิตแน่ๆ เกวนลูอิสได้วนเวียนอยู่รอบๆบ้าน จนถึงเวลาตีสอง ดุกดุยก็ได้ตื่นนอน ซึ่งผมก็ให้ดุกดุยได้ทำตามความปรารถนา นั่นก็คือเพิ่มทักษะการแสดงออก โดยที่ตอนนี้วิญญาณของเกวนลูอิสก็ได้วนเวียนอยู่รอบๆบ้าน และเธอก็ยังคงคิดถึงซิมคนนั้นตลอดเวลา ถ้าจำไม่ผิดวิญญาณของซาเวียลูอิสก็คิดถึงซิมด้วยเช่นกัน โดยเธอมีผมยาวสีดำ ซิมเหล่านี้เป็นใครกันแน่ และเพราะเหตุใดวิญญาณทั้งสองตนถึงต้องนึกถึงพวกเขาตลอดเวลา ในขณะที่ยังวนเวียนอยู่ พอตีห้าผมก็ทำตามความปรารถนาของดุกดุย นั่นก็คือเพิ่มทักษะด้านร่างกาย ผมจึงให้ดุกดุยออกกำลังกายจนถึงเช้า นั่นทำให้วิญญาณของเกวนลูอิสกลับเข้าสู่หลุมศพในคืนนี้ และดุกดุยก็อยู่รอดปลอดภัยเป็นคืนที่3เข้าสู่วันที่ 4 ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 72 ชั่วโมง ผมก็ยังคงให้ดุกดุยกระโดดเชือก เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านร่างกาย จนถึงเวลา 11 โมง ผมจึงได้ให้ดุกดุยคุยกับเพื่อนบ้านที่ผ่านไปผ่านมา จนถึงบ่ายโมง รถก็มารับดุกดุยไปทำงาน ในวันนี้ ในระหว่างที่ดุกดุยทำงานก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนดุกดุยกลับมาจากที่ทำงานตอนเวลา1 ทุ่ม พอกลับมาบ้านก็เห็นว่าดุกดุยเหนื่อยกับงาน จึงให้ดุกดุยอาบน้ำและเข้านอน ในระหว่างที่ดุกดุยนอน ผมก็คอยดูรอบๆหลุมฝังศพก็ไม่มีสิ่งใดผิดปกติและไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอตีสี่ดุกดุยก็ตื่นนอน ผมจึงให้ดุกดุยไปไว้อาลัยที่หลุมศพ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมจึงให้ดุกดุยกระโดดเชือกจนถึงตอนเช้า ก็จบวันที่ 4 ไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น เข้าสู่วันที่ 5 ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 96 ชั่วโมง เหลืออีก 4 ชั่วโมง ก็จะครบ 100 ชั่วโมง หลังจากที่ดุกดุยกระโดดเชือก ผมก็ให้ดุกดุยไปเล่นเปียโน ทำอาหารเช้า และกินอาหารเช้า แล้วก็ถึงเวลาเที่ยง ตอนนี้ก็ครบ 100 ชั่วโมงแล้ว แต่ดุกดุยก็ยังคงต้องไปทำงาน ผมจึงให้ดุกดุยไปทำงานก่อน และรถก็มารับดุกดุยตอนเวลาบ่ายโมง ในระหว่างที่ดุกดุยไปทำงาน ผมก็ได้คิดว่าทำไมเราไม่ลองชุบชีวิตคนที่เสียชีวิตแล้ว และอยู่ที่แห่งนี้ เผื่อจะได้รู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับบ้านหลังนี้ และผู้ที่เสียชีวิตด้วย ในการชุบชีวิตของซิม ผมก็จะเลือกใช้การเสกคาถาทำให้ผู้ตายกลายเป็นซอมบี้ ซึ่งการจะทำสิ่งนี้ได้ จะต้องให้ดุกดุยเป็นพ่อมดศาสตร์มืดเสียก่อน จึงจะใช้ได้ ถ้าถามว่าทำไมผมไม่ใช้โทรศัพท์มือถือที่เป็นรางวัลอาชีพของผู้อยู่เหนือธรรมชาติคำตอบคืออาชีพผู้อยู่เหนือธรรมชาติเป็นอาชีพพิเศษที่จะต้องเรียนในมหาวิทยาลัยก่อนจึงจะสามารถประกอบอาชีพนี้ได้ซึ่งดุกดุ๋ยก็ไม่ได้จบในคณะดังกล่าวด้วยและการจะใช้โทรศัพท์โทรหายมทูตผู้เสียชีวิตกับคนที่โทรจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแต่กับดุกดุ๋ยที่เพิ่งเข้ามาพักอาศัยเพียง4วันก็ไม่สามารถใช้เจ้าเครื่องนี้ได้นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมดุกดุ๋ยต้องเป็นพ่อมดศาสตร์มืดเมื่อดุกดุ๋ยกลับมาจากที่ทำงานตอน1 ทุ่มผมจึงให้ดุกดุ๋ยไปพื้นที่ส่วนกลางเพื่อจะได้พบกับแม่มดศาสตร์มืดผมจึงทำอะไรรอแม่มดศาสตร์มืดให้ปรากฏตัวขึ้นมาผมรอจนเช้าแม่มดศาสตร์มืดก็ไม่ปรากฏตัวขึ้นมาจนถึงเวลาบ่าย 3ของอีกวันแม่มดศาสตร์สว่างกลับปรากฏตัวขึ้นแทนผมจึงให้ดุกดุ๋ยเข้าไปทักทายเพราะผมจำได้ว่าแม่มดสามารถไปพื้นที่ของแม่มดต่างศาสตร์ได้นั่นทำให้ผมเข้าไปตีสนิทกับแม่มดศาสตร์สว่างจนมีค่าความสนิทเป็นระดับเพื่อนหลังจากนั้นผมก็ให้แม่มดศาสตร์สว่างสอนเวทมนต์ฝ่ายดีให้กับดุกดุ๋ยจากนั้นแม่มดศาสตร์สว่างก็เสกให้ดุกดุ๋ยกลายเป็นพ่อมดศาสตร์สว่างจากนั้นผมจึงให้ดุกดุ๋ยกลับบ้าน เมื่อกลับมาถึงบ้านผมจึงวางแท่นเรียนเวทมนต์และหม้อปรุงยาจากนั้นผมก็ให้ดุกดุ๋ยปรุงยาผมเห็นว่ามีวิญญาณของเกวนลูอิสอยู่บริเวณหลังบ้านด้วยความแค้นส่วนตัวที่เคยโดนหลอกและความอยากลองวิชาผมจึงให้ดุกดุ๋ยเสกคาถาใส่เกวนลูอิสแต่ผมลืมไปว่าดุกดุ๋ยเป็นพ่อมดฝ่ายดีเวทมนต์ส่วนใหญ่ก็เป็นไปในทางดีนั่นทำให้วิญญาณของเกวนลูอิสได้รับพลังด้านสว่างเข้าไปเอาเป็นว่าดุกดุ๋ยได้ใช้เวทมนต์ฝ่ายดีอวยพรให้วิญญาณของเกวนลูอิสก็แล้วกันจากนั้นผมก็ให้ดุกดุ๋ยบินไปยังป้อมปราการแห่งความมืดชั่วกาลที่ที่เป็นที่อยู่อาศัยของแม่มดศาสตร์มืด เมื่อมาถึงผมจึงให้ดุกดุ๋ยเข้าไปทักทายแม่มดศาสตร์มืดและดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้เกลียดดุกดุ๋ยนั่นทำให้การสานสัมพันธ์เป็นไปได้ด้วยดีเมื่อเป็นเพื่อนกับแม่มดศาสตร์มืดแล้วผมจึงขอให้เขาสอนเรื่องเส้นทางสู่ศาสตร์มืดให้กับดุกดุ๋ยจากนั้นแม่มดศาสตร์มืดก็เสกให้ดุกดุ๋ยกลายเป็นพ่อมดศาสตร์มืดซึ่งความเปลี่ยนแปลงคือดุกดุ๋ยมีผิวกายสีเขียวและมีละอองสีเขียวรอบตัวชุดกลายเป็นสีดำตอนนี้ดุกดุ๋ยเข้าสู่เส้นทางศาสตร์มืดแล้วจากนั้นผมก็ให้ดุกดุ๋ยไปเรียนเวทมนต์จากแท่นเรียนเวทมนต์ซึ่งใช้เวลานานมากจนดุกดุ๋ยสามารถใช้เวทมนต์ที่ชื่อว่าวีวีซิคัสซอมบิเอะซึ่งเป็นเวทมนต์ศาสตร์มืดที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนให้ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วกลายเป็นซอมบี้ได้ผมจึงไม่รอช้ากลับไปที่บ้านเมื่อกลับไปที่บ้านผมก็ให้ดุกดุยผลิตส่วนผสมสำหรับเสกคาถา ซึ่งสามารถดูได้ที่แท่นตรวจความสามารถ เมื่อส่วนผสมครบแล้วก็ถึงเวลาที่ผมจะเสกคาถาเปลี่ยนซิมที่เสียชีวิตไปแล้วทั้ง 3 คน ให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมากลายเป็นซอมบี้ คนแรกที่ผมเลือกคือเกวนลูอิส บอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่ความแค้นส่วนตัว เมื่อผมเลือกได้แล้วว่าจะให้ใครเป็นซอมบี้ ผมจึงได้ให้ดุกดุยไปเสกคาถาที่หลุมศพ จากนั้นก็มีหมอกสีแดงปรากฏตัวขึ้นมา แล้วก็พบกับเกวนลูอิสที่ตอนนี้กลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว ซึ่งลักษณะของซอมบี้เกวนก็คือ เป็นเด็กวัยรุ่น ผมสั้น ผิวสีออกเทาๆ และท่าทางการเดินที่แปลกประหลาด ซึ่งผมได้มาดูที่ความทรงจำของเธอ จะพบว่าก่อนที่เธอจะเสียชีวิต เธอก็เคยมีครอบครัว ชื่อว่าตระกูลลูอิส และมีคนในครอบครัว 8 คน ถ้ารวมเธอด้วย แต่พวกเขาเหล่านั้นหายไปไหน จะเห็นได้ว่ามีเพียงแค่ซาเวียลูอิสเท่านั้นที่อยู่กับเธอ และลิลลี่คอสโมคอสคือใคร เป็นอะไรกับครอบครัวนี้ ผมจึงให้ดุกดุยไปผลิตส่วนผสมเพิ่มอีก เพื่อที่จะเปลี่ยนให้ลิลลี่กลายเป็นซอมบี้ และดูความทรงจำของเธอ เมื่อส่วนผสมครบแล้ว ผมก็ให้ดุกดุยไปเสกคาถาที่หลุมศพของลิลลี่ เพื่อเปลี่ยนให้ลิลลี่กลายเป็นซอมบี้ จากนั้นลิลลี่ก็ปรากฏตัวขึ้น โดยที่เธอกลายเป็นซอมบี้ ตัวของเธอในวัยผู้ใหญ่ แต่ในด้านความสัมพันธ์และความทรงจำเธอกลับไม่มีอะไรเลย เหมือนกับว่าเธอเพิ่งมาอยู่ที่แห่งนี้ตัวคนเดียว นั่นทำให้ผมต้องสืบต่อไปว่า แล้วตระกูลลูอิสทั้ง 6 คนไปอยู่ที่ไหนกันแน่ ผมได้สังเกตไปเห็นพื้นที่ส่วนกลางข้างคฤหาสน์ซึ่งมีหลุมฝังศพอยู่ จากที่ผมดูภายนอกเหมือนกับสวนสาธารณะ ด้วยความสงสัยผมจึงให้ดุกดุยและเกวนไปดูสถานที่แห่งนี้ด้วยกัน สถานที่แห่งนี้มีชื่อว่าโกทีเยกินลอ เมื่อมาถึงก็จะพบกับสวนสาธารณะ ที่มีต้นไม้และดอกไม้เป็นจำนวนมาก ซึ่งสถานที่แห่งนี้มีหลุมฝังศพของตระกูลลูอิสทุกคนเลย ประกอบไปด้วย 1. วูดลูอิส 2. เจนนิเฟอร์ลูอิส ทั้งสองเปรียบเสมือนหัวหน้าครอบครัว และผู้ที่มีอายุมากที่สุดในครอบครัว 3. เจสสิก้าลูอิส ลูกสาวคนโตของตระกูลลูอิส 4. โนเอล ลูอิส ลูกสาวคนเล็กของตระกูลลูอิส 5. องอาจลูอิส สามีของเจสสิก้า และเป็นพ่อของซาเวียลูอิส และ 6. อาจหาลูอิส สามีของโนเอลลูอิส พ่อของเกวนลูอิส ทั้ง 6 คนถูกนำหลุมฝังศพมายังพื้นที่ส่วนกลางแห่งนี้ ที่นี่อาจจะเป็นพื้นที่ในละแวกของตระกูลลูอิสก็เป็นได้ เพราะอยู่ใกล้ๆกับคฤหาสน์ House of Fallen Tree แต่ความแปลกของสถานที่แห่งนี้คือ มีหลุมปริศนาขนาดใหญ่ถูกขุดขึ้นมา หลุมนี้อยู่ใต้ต้นไม้ ซึ่งตรงกับหลุมฝังศพของตระกูลลูอิส และหลุมนี้เป็นของใครล่ะ เพราะถ้านับจากตระกูลแล้วก็อยู่ครบ 8 คน ด้วยความสงสัยผมจึงให้ดุกดุยกลับบ้าน เพื่อไปผลิตส่วนผสมสำหรับเสกคาถาซอมบี้ รอบนี้ผมจะให้ดุกดุยคืนชีพให้กับวูดลูอิสผู้เปรียบเสมือนผู้นำของตระกูล เขาคงน่าจะรู้อะไรเยอะ แต่ระหว่างนั้นรถทำงานก็มาพอดี ผมจึงให้ดุกดุยไปทำงานก่อน ค่อยมาผลิตต่อ เมื่อดุกดุ๋ยกลับมาถึงบ้าน ผมก็ให้ดุกดุ๋ยผลิตต่อ จนสามารถเสกคาถาได้ ผมจึงให้ดุกดุ๋ยไปยังพื้นที่ส่วนกลาง โกทิเย่กินลอ เพื่อที่จะไปคืนชีพให้กับวูดลูอิส เมื่อมาถึงผมก็ให้ดุกดุ๋ยไปเสกคาถาใส่หลุมฝังศพของวูดเพื่อจะเปลี่ยนวูดกลายเป็นซอมบี้ จากนั้นวูดก็ปรากฏตัวขึ้น ผมจึงไม่รอช้าที่ไปดูความทรงจำของวูดลูอิส แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติในความทรงจำ เราไม่สามารถทราบได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนี้กันแน่ นั่นทำให้ผมต้องกลับบ้านไปผลิตส่วนผสมอีก เพื่อที่จะใช้เวทมนต์ศาสตร์มืดในการชุบชีวิตให้ภรรยาของวูดนั่นก็คือเจนนิเฟอร์ลูอิส เมื่อส่วนผสมครบแล้ว ผมก็ให้ดุกดุ๋ยมาพื้นที่ส่วนกลางอีกรอบ ในรอบนี้ผมจะให้ดุกดุ๋ยเสกคาถาให้เจนนิเฟอร์ลูอิสฟื้นคืนชีพขึ้นมา เมื่อเจนนิเฟอร์ฟื้นคืนชีพขึ้นมา ผมก็ไปดูที่ความทรงจำของเธอ แต่ก็ไม่พบอะไรที่ผิดปกติ ผมจึงต้องให้ดุกดุ๋ยพักการฟื้นคืนชีพก่อน ไม่เช่นนั้น ผมคงจะต้องให้ดุกดุ๋ยเสกคาถาให้ทั้งตระกูลลูอิสเป็นซอมบี้แน่ๆ และผมก็ยังได้รู้อีกว่าซิมที่เกวนคิดถึงนั่นก็คือโนเอลลูอิสผู้ที่เป็นแม่ของเธอ และซิมที่ซาเวียคิดถึงนั่นก็คือเจสสิก้าลูอิสซึ่งก็เป็นแม่ของเธอเช่นกัน ดังนั้นผมจึงมีทฤษฎีที่ผมคิดว่าในเกม The Sims 2 ต้องการจะสื่อกับผู้เล่นดังนี้ ตระกูลลูอิสเป็นตระกูลที่มีครอบครัวขนาดใหญ่ อาศัยอยู่ด้วยกัน โดยมีวูดและเจนนิเฟอร์ลูอิสเป็นผู้นำครอบครัว ตระกูลลูอิสมีความร่ำรวยเป็นอย่างมาก และแทบจะเป็นเจ้าของของเมืองดาวน์ทาวน์เลยก็ว่าได้ สถานที่หลายแห่งมีตระกูลลูอิสเป็นเจ้าของพื้นที่ และตระกูลลูอิสอาศัยอยู่ร่วมกันในคฤหาสน์หลังใหญ่ที่มีชื่อว่า House of Fallen Tree ด้วยความร่ำรวยของตระกูลนี้จึงทำให้เป็นที่จับตามองของผู้ประสงค์ร้าย บ้านหลังนี้อาจถูกฆาตกรรมจากโจรที่หวังจะมาปล้นทรัพย์ และสมาชิกในครอบครัวเริ่มจากไปโดยไม่ทราบสาเหตุ ทีละคน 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 จนตระกูลนี้ไม่เหลือผู้สืบทอดมรดกทำให้คฤหาสน์หลังนี้ถูกทิ้งร้าง อาจจะมีเศรษฐีจากที่อื่น เช่น ลิลลี่คอมโมคอสที่มาซื้อคฤหาสน์หลังนี้ และนั่นอาจเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด เพราะทำให้เธอจากโลกนี้ไป House of Fallen Tree จึงถูกทิ้งร้างไว้ไม่มีผู้อาศัย อาจจะเป็นเพราะอาถรรพ์ในที่แห่งนี้ที่ทำให้ผู้อาศัยต้องพบกับจุดจบทุกราย และตระกูลลูอิสก็ได้ถูกนำอัฐิไว้ในพื้นที่ส่วนกลางที่มีชื่อว่าโกทิเย่กีนลอ ที่ที่เหมือนกับสวนสาธารณะ ให้ประชาชนมาเยี่ยมเยียน หลังจากที่ตระกูลนี้จากโลกไป ส่วนหลุมที่ถูกขุดขึ้นมาในโกทิเย่กีนลอ ในความคิดเห็นของผม ผมสันนิษฐานว่าผู้ที่ถูกฝังอาจจะเป็นแวมไพร์ เพราะแวมไพร์สามารถถูกฝังได้แต่จะไม่ตาย เพียงเพราะถูกฝังไว้เฉยๆ ในหลายตำนานแวมไพร์เป็นสิ่งมีชีวิตอมตะที่ไม่ต้องหายใจ อย่างไรก็ตามการฝังแวมไพร์มักจะใช้เพื่อขังหรือปิดผนึกไม่ให้ออกอาละวาด ซึ่งในประวัติศาสตร์จริง หากเชื่อว่าผู้ใดเป็นแวมไพร์จะนำเคียวมาตรึงไว้ตรงคอในหลุมศพ เพราะเชื่อว่าแวมไพร์จะฟื้นขึ้นมาและถูกเคียวนั้นตัดคอ ซึ่งถ้าลองคิดดูดีๆคฤหาสน์ House of Fallen Tree ก็มีโลงศพสำหรับนอนของแวมไพร์อยู่ ความสอดคล้องนี้ทำให้รู้ว่าตระกูลลูอิสอาจจะมีผู้ใดเป็นแวมไพร์ก็เป็นได้ แต่หากมาลองดูผังครอบครัว เราจะพบว่าหลุมศพทุกคนครบตามจำนวนคนในตระกูล และหลุมนี้เป็นของใคร หรืออาจจะเป็นคนในตระกูลลูอิสที่ยังเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายของตระกูล หรืออาจจะเป็นกิมมิคของผู้สร้างเกมที่อยากจะบอกว่าตอนนี้มีแวมไพร์เข้ามาในเกมแล้วนะ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะใช้ดุลพินิจอย่างไรกับเรื่องนี้เลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเอาชีวิตรอด 100 ชั่วโมงในคฤหาสน์ผีสิงและปริศนาของตระกูลลูอิสก็เป็นยังไงกันบ้างครับ มีอะไรที่ผมตกหล่นหรือพูดผิดไปหรือเปล่า ซึ่งตระกูลลูอิสผมใช้ความคิดเห็นส่วนตัวของผม อาจจะไม่เหมือนกับความคิดของเพื่อนๆ อย่างไรก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ คลิปต่อไปจะให้ดุกดุยไปทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ ยังมีเรื่องราวลี้ลับและปริศนาอีกมากมาย ที่ยังรอคำตอบในเกม The Sims 2 สำหรับวันนี้กับผมและดุกดุยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ